สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเคลียร์โหมด Nightmare หรือด่าน หกร้อย กัน โดยผมจะใช้ unit ที่มีราคาถูกมากๆเลยนะครับ แต่ละตัวเอาง่ายๆ ผมใช้ ดี เจ กับ Green Laser แล้วกัน สอง ตัว ก็เป็นเซตนี้เลยคุณผู้ชม ตัวหลักๆก็จะมี Green Laser กับ ดี เจ นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้นะว่า ดี เจ มันโดน nerf หนักมากๆนะ damage หายไปครึ่งนึง แต่มันก็ยัง โอ พี อยู่คุณผู้ชมยังสามารถเล่นได้ มันต้องใช้เทคนิคการวาง unit เล็กน้อย ต้องดูตำแหน่งนะครับว่าวางตรงไหนเหมาะ ตรงไหนไม่เหมาะ ก็วางตามผมได้เลย เดี๋ยวอย่างแรกเราฟาร์มกันก่อน สิบ wave แรกพยายามอัพ ดี เจ ให้เต็มหนึ่งตัวก่อนนะครับ นี่จุดแรกที่ผมจะวางคือตรงนี้เลย วางไปคุณผู้ชมไม่ต้องสนใจ เดี๋ยว unit ฝ่ายตรงข้ามมันก็วิ่งมาตายเองนะครับคุณผู้ชม เราก็ฟาร์มไปก่อน ช่วง สิบ wave แรกนี่ผมแนะนำฟาร์มอย่างเดียว สำหรับ ดี เจ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โกงนะ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปหนักมากๆเลย ก็ยังสามารถเอามาผ่าน Nightmare แบบโซโล่ได้อยู่ แต่ถ้าเอาไปเล่นเป็นทีมนี่ต้องคิดหนักแล้วคุณผู้ชม damage มันแทบจะตีไม่เข้าเลย damage มันน้อยมากคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาชนะ wave ต่างๆได้ต้องวางหลายๆตัวนะครับ เห็นไหม mutant มันก็หลุดไปตัวหนึ่งนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ตายตั้งแต่ออกอุโมงค์แล้ว เดี๋ยวนี้ damage มันลดไปเยอะก็ไม่สามารถจะวืบวาบได้นะครับ ต้องค่อยๆต่อทีละนิด แต่ไม่เป็นไรก็ยังเก๋าอยู่ ด้วยระยะการยิงที่โคตรกว้างนะครับสำหรับตัว ดี เจ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเอาไว้ใช้ฟาร์มได้ยาวๆ ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อย เพชรนะคุณผู้ชม มีเงิน หนึ่งร้อย เพชรก็สามารถซื้อ ดี เจ ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่าจะโดนเละขนาดไหนก็ยังสามารถใช้ไปได้เรื่อยๆ มา เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการวางตัวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้มันใกล้จะเต็มแล้วนะคุณผู้ชม ผมอัพขั้นสุดท้าย สามพันห้าร้อย เรียบร้อยนะครับ max level ถึงแม้ว่าจะตีเบาแต่ซอยทีนะน้อง <laughs> บอกเลยว่าโกงนะตัวนี้ โดนทีเลือดไหลเป็นน้ำนะครับ ต้องวางหลายๆตัวหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัพเงินก่อน ช่วง สิบสาม wave แรก เราต้องอัพ ดี เจ ให้ได้หนึ่งตัว นี่ตัวที่สองก็วางแบบนี้เลย เล่นเป็นบล็อกนี้นะครับ มันก็จะเล่นง่าย วางเรียงกันแบบนี้ ไอตัวหลุดไปข้างหลังไม่เป็นไรหรอกให้ Green Laser ยิง ไอ Green Laser นี่ผมก็ต้องขอบอกเลยคุณผู้ชมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โกงนะครับ สำหรับตัวต้นเกมอย่างแรกราคาแม่งถูกมากนะ แถมมันมี ability ในการยิง slow อีกต่างหาก แล้วระยะมันกว้างมากๆ เอาง่ายๆว่ามันคือไอ้รถถังเวอร์ชั่นสองเลย ผมจะบอกให้โกงจัดตัวนี้ต้องไปหาเอามาไว้สักตัวสองตัวใน ไอ ดี นะครับ สำหรับสายฟาร์ม เดี๋ยวผมจะวาง ตัวที่สามพยายามวางให้มันซ้อนกันเยอะๆคุณผู้ชม damage มันจะได้แรงๆ คือถ้าเราไปวางเรียงกันแบบแนวนอนอย่างเงี้ย ไม่ได้วางซ้อนอะ damage มันก็จะเบาแต่ถ้าคุณผู้ชมวางอย่างนี้นะตายรับรองเลย unit ตัวไหนวิ่งเข้ามานี่ตายวืบทุกตัวคุณผู้ชมหน้ามืด เลือดไหลเป็นน้ำ อะไรมันจะ over ขนาดนั้น ทีนี้ก็อัพมาสี่ตัวเป็น level max หมดแล้วนะครับเราก็จะวางตัว buff อยู่ตรงกลาง คือมันออกแบบมาให้วางแบบนี้ได้พอดีเลยคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดีเจโดดๆนะครับมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ที่มันยังอยู่ได้และมันไปได้นะครับเพราะมันมีตัว buff ไอตัว buff ตัวนี้มันจะลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอดีเจมันตีเร็วอยู่แล้วนะโดยปกตินะครับ เวลามันได้ buff ไปมันก็จะโหดกว่าเดิม ผมไม่แนะนำให้เล่น buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับเพราะว่า ค่าพลังมันต่ำอะถึงคุณผู้ชมจะเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ damage มันแรงขึ้น ขนาดที่จะกระซวกบอสตายได้ในทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับไม่สามารถทำได้เพราะงั้นแนะนำให้เล่น buff ลด cooldown ดีกว่า แล้วก็เอา Green Laser มายิงแถมแบบนี้เห็นไหมเพราะว่าไอ้ Green Laser เนี่ยมันเป็นตัวจ่าย damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เป็นตัว slow บอสด้วยนะครับ เอามาใช้แบบนี้ได้เลย วิธีการวางผมก็สาธิตให้คุณผู้ชมดูแล้ว คือเป็นการวางที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโดน buff ทุกตัว แถมเราไม่ต้องลงทุนเยอะเซตนี้ราคาถูกโดนใจสายฟรีสายงบน้อยแน่นอน แต่ที่สำคัญต้องมีโดรนนะครับโดรนใหม่นี่เลย speaker drone เพราะว่าโดรนตัวเนี้ย มันสามารถ heal ได้ทั่ว map เลยนะครับระยะมันกว้าง ก็ควรจะใช้แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรใช้หมอราคาถูกก็ได้แต่เราจะต้องวางให้มันดีนิดนึงอ่ะให้มันครอบคลุมนะครับ แบบนี้ผมก็จะไหลได้ยาวๆ คือจริงๆอะผมจะต้องวางอีกหนึ่งชุดแล้วแต่ผมยังก่อนนะผมกวนตีนนะคุณผู้ชมผมไม่รีบเออ นี่ผมค่อยๆยิงไปต่อๆไปแบบนี้ เดี๋ยวผมวางตัวที่ห้าก่อนนะครับเซตที่สองของผมผมก็จะวางแนวนี้ อ่ะผมดูก่อน โอเค ผมจะพยายามวางให้มันซ้อนกันนะคุณผู้ชม damage มันจะได้รุนแรงมันเป็นการทวีคูณไง เนี่ยถ้าวางให้มันทับกันแบบนี้ damage มันก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าไหวนะครับละลายบอสได้อยู่ ผมจะวางอีกเซตหนึ่ง มันใกล้จะตันแล้ว unit ผมอะเนี่ยเห็นไหมมันวางไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปขายตัวเงินนะครับ ซานต้าเงินเราไม่ต้องใช้แล้วเว็บหลังๆเพราะว่าเซตเนี้ยเราสามารถอัพได้ในราคาที่ถูกมากนะเงินเหลือเฟือนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ก่อนแต่มันไม่ได้ละเดี๋ยวจะต้องขายตัวเงินทิ้ง หลังจากที่ เงินเราพอละ เดี๋ยวแป๊บนึงผมกะเกณฑ์ให้มันดีก่อนนะครับระยะมันจะได้กว้างๆนิดนึง โอเคคุณผู้ชมน่าจะอยู่ได้นะครับ ไม่ไหวแล้ว ขายดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าหลุดมามันจะเป็นเรื่อง โอเคครับ วางตรงนี้หนึ่งตัว นี่เลย วางซ้อนแบบนี้ แล้วตัวสุดท้าย เอาตรงนี้ดีกว่าวะ ตรงนี้ผมจะได้วางตัว buff ตรงกลางนะ มันจะได้โดนหมดนะครับ ตัวสุดท้ายเราก็จะวางหน้าตรงนี้ โอเค แล้วผมก็จะวางตัว buff อีกหนึ่งตัว คือถ้าเราวางดีเจอีกหนึ่งตัว มันก็ช่วย damage ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราวางตัว buff แบบเนี้ย มันจะคุ้มกว่านะครับ
Okay.
ผมมีอยู่แปดตัวนะ ดีเจแปดตัว โดน buff หมดทุกตัวเลย ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ cooldown นะครับ แสดงว่ามันจะตีเร็วขึ้น ทุกตัว ดู damage เด็กคุณผู้ชม คือแรงเหมือนตอนที่ยังไม่โดน nerf เลย โหยคิดสภาพนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเขาไม่ nerf damage ของ ดี เจ นะครับ แล้วก็ราคาของมัน ผมว่าตัวเนี้ยโกงยิ่งกว่า Mystic ตัวอื่นๆอีกนะครับ สี่สิบเก้า wave แล้วนะครับ จัดไป สิบหก นาที ผมว่าน่าจะจบแบบที่ผมบอกนะ สิบเจ็ด นาทีนะครับ แต่เดี๋ยวจะสาธิตการยิงบอสให้ดู บอส wave ที่ ห้าสิบ wave สุดท้ายแล้วตอนนี้ มันก็จะเสียวๆนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่พ้นระยะที่ผมวางนะครับ บอสมาแล้ว Giant Smooth Toilet มาก็ตาย เดี๋ยวดูกันนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมว่ามันไม่ผ่านระยะที่ผมวางนะครับ ต่อให้มาเยอะขนาดไหนก็ตาย คือเอาง่ายๆว่ากินหมูนะครับงานนี้ เรียบร้อยตาย ไม่มีตัวน่ากลัวเลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เกมมันจบแล้วแหละ ถ้าดูแนวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปเล่นฟาร์มเงินเนี่ย ก็ลองเอาไปวางแบบนี้ได้นะครับ จบไป สิบเจ็ด นาที ยี่สิบเก้า วิ